เมื่อคืนเนี่ยมันมีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องของ CPI ว่าไอ้ข้อมูลเนี่ยมัน leak ออกมานะหรือข้อมูลมันรั่วออกมา BlackRock กับ JP Morgan เนี่ยได้ข้อมูลนี้ไป แล้วก็ไปเทรด against ตลาดนะครับมันเหมือนมันมีวงในเอางี้ดีกว่าเล่าแบบง่ายๆ มีวงใน แล้วข่าวก็รั่วไปหา JP Morgan กับ BlackRock แล้ว JP Morgan กับ BlackRock ก็เลยรู้ว่าตลาดกำลังจะแดงก็เลย short ไว้ก่อนอะไรอย่างงี้ไหม <laughs> ไม่รู้นะฮะอันนี้คือข่าวลือนะย้ำว่าข่าวลือเกิดขึ้นนะแล้วมันก็แดงจริงๆด้วยนะแล้วมันออกมามันก็ไม่ค่อยดีนะ headline เด้งขึ้นแล้วก็ตัว core ก็เท่าเดิมแล้วก็เหมือนรู้ก่อนนะก็มีการเทรด against ตลาดไป อันนี้คือข่าวลือนะยังไม่ใช่เรื่องจริง หรือยังไม่ได้เรื่องที่พิสูจน์นะอาจจะจริงแต่ว่ายังไม่ได้พิสูจน์ก็รอดูกันทีแล้วกันนะครับผมพาไปดูตัวเลขนิดนึงนะฮะนี่คือชาร์ตนะแท่งสีฟ้าๆเนี่ยก็คือตัว inflation ที่เป็น MOM นะฮะเปิดให้ดูครับเส้นสีแดงนี่ก็คือเส้นที่เป็น core inflation เราจะสังเกตเห็นว่า core inflation ที่เป็นสีแดงเนี่ยเริ่มดื้อแล้วพอลงมาถึงจุดหนึ่งที่เราบอกเวลาลดน้ำหนักเนี่ยถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็ลงช้าแล้วนะอย่างเดือนนี้ก็แทบไม่ลงเลยนะอย่างน้อยมันก็ไม่ขึ้นนะเนาะแต่เทรนด์เนี่ยก็ยังถือว่าดูดีอยู่ประคองไว้ไม่ลงแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าตอนหลังจากนี้จะลงช้าแล้ว ในขณะที่เส้นสีน้ำเงินเนี่ยคือเส้นที่เป็น headline อันนี้จะมีความผันผวนสูง เพราะว่ามันจะมีราคาน้ำมันกับอาหารสดวิ่งควบคู่ไปด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการ swinging แบบนี้บ้างนะก็ไม่แปลกอะไรงั้นภาพยังมองไม่ดีนะตลาดหุ้นยังถือว่า มองติดลบอยู่นะแล้วตลาดส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะลงนะฮะ